สวัสดีครับ พ่อ หน้ามุดลงใหญ่ เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยว พอกัน มันลอยมา เอา ไป เราว่าได้อยู่ครับโซเฟอร์มา หลอดมันลอยขางหนึ่ง ไม่ได้ครับท่านผู้ชมท่านี้ แผน2ครับ เปลี่ยนลักษณะการดึงใหม่ ตอนนี้ ลองท่านี้ดูครับสเตย์ก็ไม่น่าไว้ใจครับ ผมว่าละสเตย์ไม่น่าไว้ใจ เรียบร้อย โอ้ ตายละ เทคที่3ครับ หลังจากไปเอาสลิงมาเพิ่มครับ เพราะเมื่อกี้นี้สเตย์ขาดไปแล้ว ลองดูครับ จะรอดไหมถ้า เห็นท่าไม่ดีคงต้องตรงข้างครับเพราะรถอีก หยังเนาะบัดนี้เนาะคือหยาบเนาะ หยังอะวะ ขาดหรือหลุด เว้ย นอนขาดตัวนึงป่ะ ขาดไหมเลยป่ะพ่อ เว้ย
โอ้ยท่านออกแห้งอยู่
โอ้ยขี้ได้แท้
ครับ
ท่านได้ออก <laughs> ได้กระชากได้ยังอยู่ ตายก็ได้แล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยก็ไม่เงือดเถอะ มา ไม่ใช่ละเสียดมันออกเหยียบ โอ้เป็นแต่เงินแต่ครับท่านผู้ชม กว่าได้ละบัดเนี่ย <laughs> ได้อยากเติมแล้ว น็อตน่าจะมีรอยร้าวอยู่แล้วครับ มันได้ดึงแค่เทียป่ะน่ะ หรือดึงเทียแรกเลยแต่ควาตัวเนี้ย เปิดบริสุทธิ์ ดีครับ
ฟังทั้งมันจมอยู่
เปิดฝาขางแล้วก็ ค่อยๆโลออก
ตักข้างเลยตักข้างมันหนักเลย
ครับ
ข้างมันหนักออกว่างเลยอยู่
เจอแล้วครับเศษซากครับท่านผู้ชมฮะหน้าน็อตตัวอย่างเก็บไว้นะถ้าไปแวะเสีย โอ้ น็อตใหม่ๆขาดใหม่เลยครับ มันขาดใหม่อีหลีเลยตัวเนี้ยท่านได้ออกให้เอาไปเป็นตัวอย่างครับ ว่าไปเป็นตัวอย่างวัดความยาวมันตอนไปเสียยังไม่ยาก มันยากไปจอดหน้าร้านก็บอกว่าอันนี้แหละ <laughs> เรียบร้อยดีครับอีซูซุ360แรงม้า ตอนนี้มันพันแรงมากอ่ะก็ซอยยังบ่ได้ครับเพราะว่ารถมันเอียงข้างเดียวครับ ถ้ากรณีรถติดลมอย่างนี้คือ ลำบากครับขึ้นยากพอสมควรเพราะว่าหนึ่ง น้ำหนักรถค่อนข้างเยอะเพราะรถมีทราย น้ำหนักรวมตอนนี้25ตันครับ ก็คือ ตัวรถประมาณ12ถึง13ตัน ประมาณ12ตันครับสเปคดำ3เมตร แล้วก็ปริมาณทรายในรถ ตามน้ำหนักก็รวมแล้ว25ตันครับ มาดูครับจังหวะนี้ ช็อตเด็ดครับ ช็อตเด็ดครับจะเป็นยังไงขึ้นดำเอียงๆ ถือว่าน่ากลัวพอสมควรครับ มาดูครับแมคโครประคองข้าง จะรอดหรือเปล่า ค่อยๆเด้อครับค่อยๆเด้อ คันดำบอดีดำแล้วนี่ พลิกครับอาการนี่ ส่วนมากคือเป็นทางเลือกสุดท้ายครับถ้าอาการประมาณนี้ไม่อยากให้ทำ ถ้าดำแล้วมันโอกาสที่กระบะจะฉีกหรือ รถจะคว่ำ สูงครับ ตอนนี้ก็ เกลี่ยทรายลงครับเพราะว่า ไม่ไหวจริงๆ ต้องยอมครับงานนี้ถึงกับต้องยอม ทิ้งทรายก่อนเดี๋ยวให้แมคโครตักขึ้นใหม่ครับไม่ใช่ปัญหาว่าแมคโครเราอยู่ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวแมคโครตักขึ้น เพราะพี่โชเฟอร์แกเคลียร์พื้นไปแล้วครับเคลียร์พื้นให้สะอาด เพราะว่าตัวแม่ต้องไปเทที่หนึ่งครับตรงนี้ลูกค้าให้เทตัวลูก เพราะตัวแม่ต้องเข้าไปเทในหมู่บ้าน มันต้องใช้พื้นที่หน่อย โชเฟอร์ขึ้นไปดูช่วยแล้วครับ ภาษาไทยปะนี่กะนักว่าพระ ภาษาไทยสำเนียงกับกล้านักเนาะ เงินแต่ตะควานมาเฮ็ดมาพลอยอะน็อต ท่านได้กระชากข้างในนี้สลิงหัวได้เข่ง ใครยนบ่ดีดใส่คนขับบ่ ปลายสลิงบ่ฟาดแมคโคร เพราะมันเคยมีเหตุการณ์นั่นสิล่ะตะขอขาดวันนี้พอขาดปั๊บมันสลิงมันเข่งมันเวียง ห้วยฟาดหน้ากระจกแมคโครนี่สอดตำเขาเอื้อกคนขับตายครับหมอง เห็นเขาถ่ายลงในเฟซโอ้มันเป็นตาย่านอยู่ตัวนี้ว่าเป็นตาอยู่ไกลเองมา ย่ามดึงเลยต้องพยายามดึงเฮ็ดบุงกีต่ำๆไว้ มันยังบ่ดีดขึ้นมาสูง ไอ้คือเก่าละฮอดยามมันสิดีดมันสิดีดบอกบ่ถือดอกที่ไปทางใดบ่ ทางที่ดีอย่าไปอยู่ใกล้ก็พอ อย่าอยู่ไล่ตรงอยู่ไล่ขวางมัน ฮะน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะบัดนี้ ดูมุมนี้อาจจะเหมือนเอียงไม่เยอะครับท่านผู้ชม
ค่ายค่ำเลย นี่มันค่ำขาไทย
จังหวะลุ้นระทึกครับ ไป ไม่ได้กวยไส้ออกรถ
ดูปังงางแล้ว มันมีหมองอยู่
ไม่รอดครับท่านผู้ชมต้องดึงถอยครับ เทคที่4ครับ ฮะขึ้นแล้วละภาพวันเนี้ย มาแล้ว ขึ้นยังได้ก็ขึ้นล้อมันขวดซอยกันได้แล้ว <laughs> เรียบร้อยครับท่านผู้ชมขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อย โอ้ย มาเสือกมองครับเสือกบวก <laughs> ไปดู เศษซากนักรบนะครับ ตะขอก็ขาด หลุมก็ตก โอ้ยครับน็อตตัวหนึ่ง ครับ รอยขาดเป็นรอยใหม่เลยครับท่านผู้ชม เห็นไหมเอ่ย เป็นรอยใหม่ๆเลยครับขาดตรงเกลียวครับ ดินไตมันท่านแน่น จบภารกิจครับเหลือแค่ตักทรายขึ้นรถครับเพราะว่า หน้างานต้องไปเทอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้เทตัวลูกครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสำหรับท่านผู้ชมใหม่ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย เดี๋ยวเอาน็อตไปคืน เจ้าของรถเขาก่อนครับเพื่อเป็นตัวอย่างในการเทียบซื้อจะได้สะดวก ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ